สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดนครนายก กับที่ดินสวยวิวเขา ติดถนนใกล้ชุมชน หมู่บ้าน น้ำไฟครบนะครับ เป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เป็นที่นาลักษณะของพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ราบเรียบนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ยืนอยู่บนถนนสาธารณะกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่หลักเขตแดนด้านข้างฝั่งทางขวา ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ เป็นหลักเขตแดนที่เป็นรั้วเสาปูนตรงนี้นะครับ เป็นรั้วลวดหนาม ความยาวด้านข้างประมาณ 150 เมตรนะครับ ลักษณะของรูปแปลงที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยนะครับ เนื้อที่ตามเอกสาร 5 ไร่กับอีก 2.6 ตารางวานะครับ ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ ด้านหน้าก็ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ตอนนี้เป็นถนนดินอยู่นะครับ ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดิน ยาวติดถนนสาธารณะประมาณ 53 เมตรนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังความยาวก็ประมาณเดียวกันนะครับ คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 53 เมตร ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ถ้าหากมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะครับ เจ้าของที่ดินก็จะให้เจ้าหน้าที่กรมที่ดินมาสอบเขตรังวัดใหม่ให้นะครับ เพื่อจะได้รู้แนวเขตแดนที่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เราบอกคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตามที่เราวัดกันได้นะครับ ถนนสาธารณะด้านหน้าของแปลงที่ดินตรงนี้นะครับ แยกมาจากถนนคอนกรีตสาธารณะเข้ามาหาแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ 100 เมตรนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ตั้งเรียงรายอยู่ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะถ่ายวนๆรอบๆให้ท่านได้เห็นวิวภูเขานะครับ ภูเขาตรงนี้ก็เป็นภูเขาเพิ่มนะครับ ภูเขาก็จะ ล้อม แปลงที่ดินของเราเกือบเป็นรูปวงกลมเลยนะครับ ตอนนี้แปลงที่ดินด้านข้างของเรานะครับ ถมดินไว้เพื่อจะสร้างบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นชุมชน ทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวหลักเขตแดนนะครับ ที่เป็นเสาปูนที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะยาวตรงไปถึงด้านหลังนะครับ ความยาวด้านข้างฝั่งทางซ้ายฝั่งทางนี้นะครับ ความยาวก็ประมาณ 150 เมตรนะครับ ความยาวก็ พอๆกันกับด้านข้างฝั่งทางขวานะครับ เป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยนะครับ เราจะเดินไปดู หลักเขตแดนด้านหลังกันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ของเราอยู่ใกล้กับถนนลาดยางชนบท บ้านพริกวิหารแดงนะครับ ประมาณ 300-400 เมตรนะครับ ตอนแรกเจ้าของที่ดิน จะทำถนนเข้ามาทางถนนลาดยางนะครับ ต่อมาได้เปลี่ยนใจ ทำถนน เข้ามาทางถนนคอนกรีตนะครับ เพราะว่าเข้ามาหาแปลงที่ดินเพียง 100 เมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ใกล้กว่าถนนลาดยางที่จะเข้ามาหาแปลงที่ดินนะครับ ตำแหน่งพิกัดของที่ดินนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบล เขาเพิ่มอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ เป็นพื้นที่ราบเรียบ มองเห็นวิวภูเขา เห็นวิวได้ล้อมรอบ มองแล้วสบายหูสบายตานะครับ ส่วนความสูงของพื้นดินแปลงนี้อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 31 เมตรนะครับ เป็นพื้นที่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้อำเภอบ้านนา 18 กิโล อำเภอวิหารแดง 10 กิโล อำเภอแก่งคอย 41 กิโล กรุงเทพมหานครนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เพียง 88 กิโลนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวของ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เพียง 14 กิโลนะครับ ส่วนวิวภูเขาที่เรามองเห็นนะครับ ก็จะเป็น วิวภูเขาที่อยู่โรงเรียนเตรียมทหาร อยู่ที่สนามกอล์ฟเขาชะโงกนะครับ มองเห็นวิวได้อย่างสวยงาม อยู่ใกล้ๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนด้านหลังที่มีลวด ดึงมัดตรึงไว้นะครับ ก็จะยาวไปถึง ด้านข้างฝั่งทางขวา ที่เป็น รั้วเสาปูน เป็นรั้วลวดหนาม เป็นแนวเขตแดนนะครับ วิวภูเขาก็จะ ล้อมแปลงที่ดินของเราเกือบเป็นวงกลมนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยๆ บรรยากาศดี โล่งๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านพักเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ วิวดี อากาศดี ลมพัดผ่านเย็นสบายนะครับ ท่านที่สนใจที่ดิน ที่จังหวัดนครนายก ตำบลเขาเพิ่มนะครับอำเภอบ้านนาต้องแปลงนี้นะครับสวยๆบรรยากาศดีมากนะครับ ขณะที่เรากำลังถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับก็จะมีลมพัดผ่าน เย็นตลอดเวลานะครับอากาศดีมากเลยนะครับ อยู่ใกล้อำเภอบ้านนาไม่ไกลนะครับโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆนะครับ ส่วนราคาไร่ละ 700,000 บาทนะครับ ราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนพื้นที่แปลงที่ดินใกล้เคียงที่เราเห็นนะครับทั้งที่ถมที่ดินไว้เพื่อสร้างบ้านอยู่อาศัยและก็ยังไม่ได้ถมที่ดินนะครับได้ขายไปเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ราคาที่ดินใกล้เคียงกันขายไร่ละ 800,000 บาทนะครับแต่ที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ดินท่านต้องการขายที่ดินแปลงนี้เพียงไร่ละ 700,000 บาทถูกกว่ากัน 100,000 บาทนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจ ที่ดินแปลงนี้นะครับที่อยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ท่านที่สนใจนัดดูที่ดินแปลงนี้ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 098 7939 หรืออีกเบอร์นะครับ 088 790 2134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลง เรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ